ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC ทางช่องนะครับครับเมื่อนี้นะครับเซียนนาดีกับภาพพี่น้อง FC เฮาครับ เดินทางมาถึงวัดปู่578ครับพี่น้อง FC ครับสิพาพี่น้อง FC เฮานะครับเขาไปตาม หวยรัฐบาลไทยนะครับกับหวยรัฐบาลลาวนะครับ ครับเมื่อนี้ได้มาแล้วจะตามตัวเลขแนวทางให้พี่ให้น้องเฮาทั้งสองอย่างเลยนะครับเด้อมื้อนี้ครับพี่น้อง FC เฮา รอติดตามรอชมไปนำกันนะครับ พี่น้อง FC ที่เขามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้นะครับ ที่เขามาใหม่นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้เห็นคลิปใหม่ๆของเซียนนาดีนะครับ ตามตัวเลขเด็ดๆแนวทางให้พี่ให้น้องเฮา ครับเขาไปหาปูนำกันครับพี่น้อง FC ครับกับนมัสการครับปู
นมัสการครับปู
อ่ะ
รัฐบาลก่อนเนาะ
ครับ
ครับครับ
อ่ะรัฐบาลก่อนพี่น้อง FC
พี่น้อง FC รัฐบาลไทยปู 578 ครับ
อ่ะขยับขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ ขยับเข้าไปใกล้ๆขึ้นไปอีกหน่อย
ปู578 เนาะครับเนาะ
ซุ่มเอา
ส่วนมันว่าถนัดคือเข้าขยับขึ้นไปดิ อ่ะนี่สิละเพิ่มไปตั้งกัน
ไข่แต่เมื่อคืนเนี่ยสองเที่ยงเอาเลยสัญญารัดไว้
ครับผม
อากาศเปลี่ยน
ครับ
เมียนปูเริ่มหนาวแล้ว ตั้งเป็นเนาะกันอากาศเปลี่ยน
เอาครับรัฐบาลไทยนะครับของปู578ได้พี่น้อง นะครับ
แฟนเก่ามาบ่
เกาบ่ได้ออกมา น้ำพอเผ็ดปุ่น
ยังผิดค่า
มันยัง อ่ะมีเลข3ตัวความงวดนี่ครับพี่น้อง FC
โอ้สองคู่เนียนๆตัวนี้ปู
บนล่าง ที่งวดที่ผ่านมา
บอกโยสายาปูเป็นบ่ล่ะระวัง
ครับผม
ครับครับ
ดีๆ ถึงเดือนมันออกเดือนท่านมามันออกคู่ปี
โอ
ครับผม
จำได้
้
3-4 ปีออกทุกปีบ่นากำลัง
ครับ
มันก็เลยบอก เขียนให้มัน3ตัวมันก็มีอยู่บ่ล่ะเขียน7กับ8ได้ใส่กันบ่ได้
ครับ
ได้แต่7 5กับ8 5สองหางคลิปแรกนะสองหาง
ครับ
มานี่ไล่มาไล่นี่
วันนี้มี156
165หางเดียว
165 65 61 51
มันไป ตรงกันบ่มีออก
อืม
ตรงกันนั่นจะบอกไปจังซี่ก็บ่ออก
ครับ ครับ
ครับ
ตั้งเจ็ดออกเจ็ดก็ตั้งเจ็ดคือเก่า บานนี่ตัวมันไปว่าหั่นน่ะ
ไปเจ็ด
สองกลางนี่สองหางนี่ไปบน
ครับ
งวดก่อนได้0กับ4มันไป0หลักร้อย บานนี่1บัน ตั้งเจ็ดคือเก่า
ครับ
7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8ไปวะ8 5ก็ไป
ครับ
อืม
อืม
7 4บ่ไปไป7 5มันเข้าเลยมาเลย8 5มานี่ อีกสูตรหนึ่ง นี่สูตรหนึ่งตั้ง6ตัว
ครับ
7 6นี่เลขนอตตี้นี่มันจะเหยียบกับเหยียบ7 9ก็ตัด นอตตี้
ครับ
7 6ข่อยก็ตัด
ครับ
7 1ข่อยก็ตัดตรงกันล่ะเห็นบ่
ครับ
เรียกข่อยให้ไปว่าตรงกับนอตตี้ได้ว่าหั่นบ่มี
ครับ
คันให้ตรงกับเขาเขาก็เว้าให้
เออ
FC สิเว้าให้เลยเอาหน่วยนอตตี้มาลงรวดแล้วเป็นบ่ล่ะ
ครับ
ครับ
เว้าอีหลีแล้ว
ครับ
มันก็เลยบ่เอาข่อยตัดทิ่มเบิดเลยมันมาแต่7
เออ
ครับ
ครับ
มันถูกสำนักได้ก็มีแต่7กับ7ถ้าออก7นี่อันแน่นอนเขาย่าน
แม่นปู
ออกมา7อีหลีนั่นล่ะ บ้านนี้ก็ตัวมันไปมัน
ยัน
นอก7 5 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6
51
นี่ก็เห็นมัน
โอ้ครับ
7 8 9 0 1 2 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6ขัดไปก็ไปจังซี่
ครับ
ครับ
ยิ่งใส่แม่อีหลี
อืม
<coughs> นี่ก็ตั้ง7 8 9 0 1 2ถ้าจะก็ตั้งพี่2ก็ได้3 4 5 6ตั้ง2พี่ก็ได้ นอนเขาเร่งใส่นี่เลขนี่ 5 1 6 1มาได้ตรงกันล่ะ
ครับ
ครับ
ได้มีนะแต่เท่านั้นล่ะ บนล่างไปเลยบ่ปล่อยหลายปล่อยทำนี่
ครับผม
<coughs> รอฝันด้วยกันมานี่ แต่ฝันประกอบด้วยกัน
ครับ ปูวิ่งหนึ่งบ่ครับปู
ฝันเห็นพระกับวันที่มาเจ็ดเจ็ดเนาะพระยืนเฮี้ยงกันเนาะ
อืม
อืม
ใส่ท่านนี่มาอยู่แต่ว่าอยู่คนละทาง
ครับ
โอ้ย ฝันว่าเนี่ยยิงปืนใส่นกบินทั้งฟ้ามันนกกระตกลงมาตาย
เออ
FC ก็ไปตีปืนเป็นแปด มือปูเป็นห้าว่าซั่นก็ตีได้ 85ซื้อ
<laughs>
ครับ
บ่ได้อีก
ครับ
เออ
<laughs> อัน ปูก็เจ้าตีแม่นกันเป็นน้ำดวงเป็นน้ำดวงก็เจ้าดิ
ครับผมแม่
ครับ
ครับ
บ้านนี่ ปู่นิมิตว่าเห็นพระสองรูปยืนเทียบกัน
ครับ
ปู่ไม่เป็นแปด
ครับ
ปู่ต้องเป็นห้าเขาว่า
ครับ
อืม
สองรูปพระต้องเป็นเจ็ดว่าซั่น
เออ
อืม
577ใส่ตัวเดียวร้อยคูณร้อย ถืออีกอะไรกันเลย
เออ
อืมเออดวงเนาะ
เราก็ฝันมันก็เจ้าตีออกก็ฝันว่าปูฝันแม่นเขาว่า
เออ ครับ อืม
ครับ
ก็ตีออกฝันว่าถ้าได้ฝันเดียว
โอ้มื้อนี้บ่ได้ฝันบ่ปู่
บัวใกล้ๆมือบ่เราฝันก็เลย
โอ้ ครับ
ว่างันก็ฝันสามเดียว
ครับ
ต่องวดได้ออกปั๊บเนี่ยมันแรงมากไปเก็บเห็ด
อืม
เต็มตาเลยเก็บเห็ดเนี่ยเก็บเห็ด76 75 มีเท่านั้น
ครับ อืม
76บ่ได้บาทนี่ตัดออกเหลือ75ตัวเดียว
โอ
ออกมาออก
้
หาเจ็ด
57ออก57บัดนี้บ่ทันได้ฝันเดียว เอาร้อยมาไล่ไปนี่ร้อยมาไล่มันได้จังซี่
ครับ
ครับ
เคยเข้าร้อยมาไล่งวดก้อนก็ออก44มันได้0ได้4ได้4ก็ออก44ล่าง ร้อยมาไล่น่ะ
ครับ
มันบ่หลายหาง
ครับ
ถ้าตีเอาเลขนิมิตบัดนี้
ครับผม
เอานี่ไปเท่ากัน
อืม
หาซื้อลอตเตอรี่ก็ได้นี่
ครับ
ตัวเดียว
ครับ
แต่ว่าคันมันไปมันก็จะไปเสียง
หนึ่ง หกห้า
ทั้งหางแรงแย่งมันก็จะไปแบบนี้
ครับ
ที่เฮ็ดให้เบื้องนั่นว่าหัน ขีดให้อันของอันวิไลพาโซได้74กับ75แต้มไว้มันบ่ล่ะออกมาออกกลับบาดนี้แต่ว่า
ครับ
FC เป็นหยังจังบ่ได้ เขาจ่ายครึ่งเลยไม่เล่น FC ว่า
อืม
เลขกัน
ครับผม
คันติดเจ็ดดี มันจะกันเมื่อรถน่ะนะ มันก็เลย
ว่าผมหาซื้อลอตเตอรี่บ่มีเลย้
เอ ย
ติดเจ็ด
ซื้อ20 บาทจ่าย10 บาทเนาะมันก็สิได้อีหยัง ไปว่า ผู้ลางคนก็บ่เล่นหรอกว่าจ่ายครึ่งเดียว
อ่ะ
ครับ
ครับพี่น้องที่แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผม
คือสามตัว วิ่งเจ็ดตัวเดียวบัดนี้วิ่งเจ็ดกะจี้วิ่งอยู่แต่ว่าจ่ายผัดจ่ายตัวเดียวบัดนี้เจ็ดสองตัว
เออ
มันเลี้ยว มันขันจ่ายสองตายเลยเด้เจ้ามือ
แม่นเหรอปู่
ครับผม
เสียเปรียบลูกค้า <laughs> มันจ่ายหัวอันเดียวอันเดียว
เอาเสียเปรียบเขาคือว่าไงครับปู่
ครับผม
เขาซื้อ 100มันก็จ่ายแค่100มันบ่ทบเครื่องเด้
อ่ะครับผม
เจ็ดสองตัวพุ่นเนาะ
แคปหน้าจอกันไว้นะครับมา รัฐบาลไทยของปู578ปล่อยตัวงวดนะครับ นะขอให้พี่น้อง FC โชคมันกันนะครับ
ได้แล้วบ่
เดี๋ยวเราเด้อ
แล้วก็สรุป
บ่เฮ็ดเมีย
ครับพี่น้อง FC ครับรัฐบาลไทยปู่578ครับสูตรลอยมาไล่ด้วยครับพี่น้อง
บ่เขาบนกับเขาล่างเลี่ยงแล้วมันถือแล้ว
FC นี่สูตรที่แล้วนะครับ
เลขออกต้องสังเกตได้พอแต้ม
เข้านะครับ
951 3ตัวต้องติดบน
เข้าเต็มๆนะครับพี่น้อง FC
มันก็ออกนี่
ครับพี่น้องพี่เฮาก็แคปหน้าจอไว้ครับ
990 ต้องมาอีก มันบอกมาแบบนี้มันบอก มาเนี่ย097มันต้องยั่งตัวหนึ่งมันก็เอามา7มาเนี่ย757มันต้องเอา5